ตอนนี้ต้องบอกว่าจะเห็นมิติใหม่ๆของพรรคส้มพรรคประชาชนที่เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งมีการประกาศตัวบุคลากรมาล่วงหน้าแล้วหากเป็นรัฐบาลนั้นจะเป็นใครในตำแหน่งสำคัญสำคัญหรือไม่และวันที่ 11 วันพรุ่งนี้จะประกาศทั้งหมดเลยว่าโฉมหน้าของรัฐบาลถ้ากรณีได้บริหารประเทศจะมีใครบ้างแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนตอนนี้คือมีการเปิดตัว เทคโนแครตใหม่ๆเข้ามาในพรรคมากขึ้นจากภาพเดิมๆที่เราเห็นเฉพาะคนรุ่นใหม่ไอ้นี่คือ ปรับกลยุทธ์ปรับแนวทางส้มผสมเทคโนแครตเลยพี่โอ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ และไปฟังกันต่อเลยค่ะ
พรรคส้ม
ครับ
ตั้งแต่อนาคตใหม่ มาเป็นก้าวไกลและเป็นพรรคประชาชน ถูกปรามาส
ครับ
จากสังคมและคนไทย ที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม คบเด็กสร้างบ้านครับ ไม่เชื่อบรรดาผู้รับสมัครเลือกตั้งว่าจะมีประสบการณ์ในการนำพาประเทศฝ่ามรสุมและสร้างโอกาสให้คนไทย แต่ตอนนี้ส้มคิดใหม่ครับ
ครับ
ส้มคิดใหม่โดยการดึงเอาเทคโนแครตคนที่เป็นผู้ประกอบการทหารเข้ามาร่วมชายคาเพื่อสร้างทางเลือกให้กับประชาชน
ก็อย่างที่บอกฮะส้มถ้าต้องการเป็นรัฐบาลเนี่ย ดูจากดีลไม่ลับแล้วเนี่ยต้อง250เท่านั้นแหละฮะ
ใช่
เพราะถ้าได้น้อยกว่านี้โอกาสเป็นฝ่ายค้านสูงมากนะ
ส้ม ใครๆก็ผสมไม่ได้ ตั้งแต่มีหมุดหมายว่าด้วยเรื่องของการปลุกเยาวชน
ครับ
ขึ้นมาให้ตื่นรู้ในบริบทการเมือง ปลุกประชาชนขึ้นมาว่าด้วยเรื่องสิทธิเสมอภาคเท่าเทียม
ใช่
และปลุกกระแสสังคมว่าด้วยเรื่องของสถาบันและติดกับดักมาตรา 112 ที่จะมีการแก้ไขครับ
ครับ
ถ้าไม่ชนะ 250 รอบที่แล้วเราบอกแล้วชนะก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ
รอบนี้จึงสร้างปรากฏการณ์ 250 ครับ
และต้องแก้จุดอ่อนสำคัญว่ามีทีมบริหารมืออาชีพมีเทคโนแครตเข้ามาร่วมด้วยไม่ใช่เฉพาะทีมแบบคนรุ่นใหม่แล้วคนรุ่นใหม่อย่างที่พี่โอพูดอ่ะจะมีคำถามว่าจะไปรอดไหมให้คนรุ่นใหม่บริหารประเทศจะไปรอดไหมเลยเปิดโฉมหน้าเทคโนแครตออกมาเบื้องต้นแล้ว
ใช่ เทคโนแครต3คนที่เปิดออกมาเบื้องต้นและวันที่
ครับ
11 จะเปิดอีกชุดหนึ่งนั่นก็คือท่านทูตพิสารมานวพัฒน์ครับ
โอ้นี่ก็โอเคนะ
ท่านทูตเนี่ยท่านถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การทูต การเจรจาความระหว่างประเทศครับเป็นเทคโนแครตเป็นซุปเปอร์สตาร์ของกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดมาก็ถูกสอยไปบางส่วน
ถูก
<laughs> ว่าทำไมตอนที่ทำรัฐประหารถึงไม่มีข้อมูลแย้งนะฮะอ่ะแล้วมาต่อไป
ต่อมาอีกท่านหนึ่ง
ด้านกฎหมาย
ด้านกฎหมายศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์พงษาปานครับ
ครับ
จากที่เคยสนับสนุนทางความคิด ให้กับพรรคส้ม ตอนนี้กระโดดออกมาเป็นข้างหน้าเลยครับประกาศตัวชัดเจน
ครับ
ว่าจะเป็นหนึ่งในทีมครม.ถ้าหากว่าพรรคประชาชนชนะ
นี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นี่มาแบบนี้เลย
เพื่อดูแลเรื่องเท่าเทียม
ครับ
และทำให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ครับ อีกคนหนึ่ง ส่งผ่านมาโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรค ก้าวไกลครับ
ครับ
ดึงมาเป็นทีมที่ปรึกษาในกรรมาธิการมาหลายครั้งหลายคราครับรอบนี้ส่งมาเป็นผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์นั่นคือพลอากาศเอกภูริทัศน์จันแก้วครับ
ใช่นี่
นี่เป็นหน่วยคอมมานโดของทหารอากาศครับ บอกว่าคนเหล่านี้จะเป็นเทคโนแครตที่สามารถบอกได้ว่าการทำการเมืองของส้ม มีการผสมบรรดามืออาชีพ
เมื่อถึงการเลือกตั้งปี 69 8 กุมภาที่จะถึงนี้พรรคส้มประชาชนต้องปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญเพื่อแก้จุดอ่อนบางส่วนของพรรคที่ถูกตั้งคำถามมาตลอดมีทั้งกลบจุดอ่อนและก็ลดเพดานเอาลดเพดานก่อนชัดเจนครั้งนี้ว่าจะไม่มีนโยบาย 112
ชัดเจนทั้งในส่วนของ
ครับ
ผู้นำจิตวิญญาณและหัวหน้าพรรคคือพี่เท้งณัฐพลครับประกาศชัด จะไม่มีนโยบายว่าด้วยเรื่องการยกเลิกมาตรา 112 ที่สังคมกังขา
ครับ
ต่อมา ตอนนี้สิ่งที่พรรคประชาชนเจอมรสุมหลังจากเกิดความขัดแย้งระหว่างชายแดน มีทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไมเนี่ย
ถูกย้อนสอนนี่นะ
ถูกย้อนสอนอยู่เนี่ยไม่ได้ไปจัดการกับกองทัพแต่ต้องการปฏิรูปและที่ผ่านมาเนี่ยที่ตัดงบกองทัพเพราะโควิดมันเกิดขึ้นปี 62 63 64 แต่ทหารมีไว้ทำไมตอนพี่พิธาเนี่ยมันการเลือกตั้งปี 66
อันนี้ก็คือจะไม่ขวางกระแสและในทางปฏิบัติบัญชีรายชื่อเอานายทหาร
เอาทหารเนี่ย
ไปใส่ทั้ง5 คน
5 คนนะ
อ่ะอันนี้คือลดเพดานชัดเจนทหารมีไว้ทำไมกับไม่มีนโยบายยกเลิก 112
อันนี้ลดเพดาน
ซึ่งไม่มีนโยบายยกเลิก 112 ก็พออธิบายได้ดีเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามไปใช้หาเสียง
ห้าม หาเสียงครับ
อ้าวจุดอ่อนล่ะจุดอ่อน pain point ของ ประชาชนของส้มที่ถูกตั้งคำถามมาตลอดอันแรกเลยไร้ทีมบริหารมืออาชีพ ยังเป็นแบบเยาวชนอยู่จะมั่นใจได้ไหมเอาประเทศไปฝากไว้กับคนรุ่นใหม่แบบนี้
เอา คนรุ่นพี่วีตั้งคำถามกันเหมือนกันทุกคน
ไม่ใช่รุ่นผม
คบเด็กสร้างบ้านได้ไหม
รุ่น
ตกลงใครที่นำไปสู่การเลือกตั้งและจะมาบริหารประเทศเพราะฝีมือในการบริหารกับความคิดเห็นแย้งในการปฏิรูปของคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
มันยังไม่ตกผลึกในหมู่ประชาชนส่วนใหญ่
อันที่สองใกล้เคียงกันก็คือว่ามีความอ่อนประสบการณ์ ทั้งการบริหารและทางด้านการเมืองการเมืองไม่ต้องแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยยิ่งไปโหวตให้กับภูมิใจไทยและผลออกมาเป็นที่เห็นแล้วเนี่ยทำให้คนถูกตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะว่า
เกิด ว่าอ่อนประสบการณ์
อ่อนประสบการณ์ไหม ในทางการเมืองอ่อนไหม
Who is who
ครับ
คุณเป็นใครทำไมจึงจู่ถึงก็มาโดดก็เป็นสสและทำงานสำเร็จหรือไม่
โอ้ ครับ
ประสบการณ์ในหลากหลายมิติครับ4 เดือนที่ยกอำนาจให้กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ถูกวาทกรรมฝ่ายค้ำนี่แหละไม่ใช่วาทกรรมหรอกเพราะคุณอนุทินก็พูดพรรคฝ่ายค้ำ
ใช่การเป็นนายประกันให้อีกฝั่งหนึ่งบริหารประเทศเนี่ยโดยตัวเองเขาไม่ร่วมเนี่ยมันทำให้ในมิติทางการเมืองเขาบอกว่าด้อยประสบการณ์ครับ
ใช่ไหม
ใช่
มีความด้อยประสบการณ์นะไม่มีผู้บริหาร
ไม่มีบริหารมืออาชีพนะนี่เป็นจุดอ่อนและสุดท้ายเนี่ย พรรคส้มปรับใหม่ครับ
ใช่ไหม
ยุทธศาสตร์ใหม่เพื่ออะไร
นี่เลยดึงแก้ปัญหามืออาชีพก็ดึงเทคโนแครตไง นอกจากว่าขาดประสบการณ์ ใช่ไหม ไม่มีมืออาชีพแล้วเนี่ย
เนี่
ตัวนี้เลย
ย
ขาดก็บอกว่าอยู่สังคมไทยเนี่ยถ้าคุณไม่มีเครือข่ายหรือว่าทำให้อะไรนะ deep state ไว้ใจได้เนี่ย ยากที่คุณจะขึ้น
ลัดพันลึกอะ
ยากที่คุณจะขึ้นบริหารประเทศ
ตอนนี้พยายามหาเครือข่ายที่ไปเชื่อมต่อ กับชนชั้นอีลิตในประเทศไทยครับแต่เชื่อมยังไงตอนนี้ยังมีความระแวงอยู่ครับเพราะคุณปล่อยให้ลูกทีมถือค้อนถือขวาน
ครับ
ฟันโครมโครมกับบ้านที่ชนชั้นอีลิตอยู่
เพราะฉะ
มันจึงมีปัญหา
นั้นแนวทางการปรับปรุงอันแรกเลยแก้ไขหลังจากที่ลดเพดานรู้จุดอ่อนตัวเองแล้วเนี่ยดึงเทคโนแครตเข้ามาร่วม นี่เปิดตัวไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะมีทีมนักวิชาการทั้งฝ่ายซ้ายอีกฝ่ายออกไปทางซ้ายซ้ายเสรีนิยมหน่อย
คืออาจารย์มุนีนะออกทางซ้ายนะในการปฏิรูปในการปฏิวัติทางนั้นแหละ
มีทีมผู้บริหารทางธุรกิจ
ใช่
นี่อยากรู้เหมือนกันว่าฝั่งที่เป็นเชิงธุรกิจเนี่ยใคร เพราะฝั่งเรื่องของต่างประเทศกระบวนการยุติธรรมเนี่ยพอเห็นแล้ว
พอเห็นแล้ว
แต่นักบริหารมืออาชีพเนี่ยที่เก่งด้านธุรกิจเก่งเศรษฐศาสตร์เก่งอะไรนะ marketing เนี่ยจะเป็นใคร แต่ว่าในบัญชีรายชื่อมันก็มี
มัน มี
นะ
แซมอยู่
เทคโนโลยีหลายคนนะโอเค
นั่นเป็นการปรับยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชนเพื่อเดินไปสู่เป้าหมาย ความไว้วางใจและ250
ครับและตอนนี้เขาประกาศแคมเปญมาแล้วพรรคประชาชนชู Grand Election Grand Election Grand Coalition Grand Coalition
Coalition รวมผู้เชี่ยวชาญหลายวงการเข้ามารวมในพรรค
คือหลัก การนี้คือหลักการผสมประสานนะโอ้โหนี่ เปิดตัวอดีตนายทหาร5 คน
กลุ่มนายทหารที่ลงสมัครมีจุดยืนร่วมกันว่าทหารจะเข้ามาทำงานการเมืองตามวิถีประชาธิปไตย ไม่สนับสนุนรัฐประหารที่อำนาจมาจากปากกระบอกปลายปืนครับ
ทหารทั้ง5 คนเนี่ยมาจากภูมิหลังที่หลากหลายทัพเรือทัพบกทัพอากาศพี่โอรู้จักทุกคนไหมครับ
นี่ นั่นแหละผมรู้จักนั่นแหละภูริทัศน์จันแก้ว
รู้จักอยู่แล้วพี่รู้จักแล้วนี่บอกที่บอกนี่
นี่ทหารครับแต่ที่เหลือเนี่ย ควานหาตัวจริงหลายวงการเข้ามา
ครับ
ให้ผสมผสาน
นี่
ทหาร5 คนถ้ามีทหารเรือด้วยนะพี่วี
ครับ
มีทหารบางคนเคยทำงานกับ สหรัฐอเมริกาด้วยนะ
ครับ
ในแง่ของความก้าวหน้านี่ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัว
นั่นคือ Grand Coalition นะการผสมผสานต่างๆ
แต่การเมืองในพรรค เห็นชัดว่าคิดต่างครับ กรณีของกัลยาพัฒน์ ชัดเจนที่สุดออกมาโพสต์แล้วก็ลาออกจากพรรค
ครับ
เพราะมิติคิด บอกว่าคนในที่เป็นสสที่มาเนี่ย
ครับ
สามารถทำงานการเมืองในฐานะรัฐมนตรีได้
ครับ
โดยไม่ต้องอาศัยคนนอก มาเหยียบบาสสขึ้นตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี
หัวใจสำคัญคือเชื่อมั่น ไม่ต้องผสมประสานเชื่อมั่นในจุดเดิมๆที่เราเคลื่อนไหว
ใช่
เคลื่อนพรรคเอาแบบนี้แล้วกันนะมั่นใจแนวทางนี้ไม่ต้องไฮบริดไม่ต้องไฮบริด
ใช่กัลยาพัฒน์ถึงขนาดประกาศชัดที่ลาออก
ไม่ต้องผสมผสาน
การประนีประนอมกับอำนาจ
ครับ
ชนชั้นอีลิตและรัฐพันลึก ถึงกับโหวตให้ภูมิใจไทยทำให้พรรคเสื่อมถอยครับ
เลยลาออกมานะ และ
แต่อย่างไรก็ตามพรรคตอนนี้ชัดเจน
ผู้นำจิตวิญญาณ ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคส้ม
บอกว่าไงนะ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจริงๆตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคด้วยนะ ให้โอกาสได้เข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อพัฒนาประเทศสักครั้งหนึ่ง หากยังคงไว้ใจคนเดิมๆให้บริหารประเทศต่อไปไม่สามารถทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปได้มากกว่านี้จริงๆคุณธนาธรพูดนี่ว่าประเทศที่ไม่พัฒนาเนื่องจากตลอด
นี่
20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรี คนหน้าเดิมทั้งนั้น
คนหน้าเดิม
และคนหน้าเดิมนั้นคนหนึ่งแหละนามกุลเดียวกับคุณธนาธรนั่นแหละ
คือ
จึงรุ่งเรืองกิจอะไรใครล่ะใครล่ะ อันนี้เรียกเสียงงานได้พอสมควร
การเดินเข้าไปสู่โหมด 250
ครับ
พรรคประชาชนจะต้องตีพื้นที่ใหญ่ให้แตกครับ
นั่นคือ
พื้นที่ใหญ่ที่แตกคือพื้นที่ที่มีสสมากที่สุด
133ครับ
นั่นคือภาคอีสานครับ
ถ้าส้มเนี่ยยึดอีสานได้เนี่ยไอเนี้ยเป้าหมายสู่แลนสไลด์250เนี่ยได้ แต่อีสานตอนนี้ภาคอีสานเนี่ยมีหลายพรรคต้องการแชร์เยอะมาก
นี่ ใช่
เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็ส้มมีกล้าทำอีกอะ
เฉพาะประชากร 21.8 ล้านคน ขอสัก5ล้านเสียงเนี่ย
โอ้
เกมเปลี่ยนเลยครับ
เกมเปลี่ยนไหม
เกมเปลี่ยนเลยครับ
โอ้โห
5ล้านเสียงเอา3หารเนี่ยก็ส
ไม่ เอา
สเข้าไป15-16 คนเลยอ่ะ
คือใครได้อีสานไป10 ล้านเสียงสมมติว่า
โอ้โหชนะขาดเลยครับ
นะเพื่อไทยภูมิใจไทยหรือว่าส้มเนี่ยเอาไป10 ล้านเสียงคน
นี่
ขาดเลยอะ
ธนาธรตั้งเป้าจะตีพื้นที่อีสานซึ่งมีทั้งหมด20จังหวัดมีประชากรทั้งหมด21ล้านคน ถ้าตีได้ครึ่งหนึ่ง โอกาสมา
โจทย์ของประชาชนคือเนี่ยพื้นที่รอบชายแดนเนี่ย ที่พรรคอย่างภูมิใจไทยกำลังเคลื่อนเรื่องของชาตินิยมเนี่ย
ครับ
คุณจะอธิบายยังไง
ถูก
ในวันที่เขาถูกย้อนกลับเรื่องมีทหารไว้ทำไมเนี่ยน่าสนใจตรงนี้
เนี่ย อันเนี้ยแล้ว
800 กิโลเมตรเนี่ยมา800 กิโลเมตรเนี่ยไปถึงสระแก้วถึงสระแก้ว
คุณจะตอบคำถาม คุณจะตอบคำถามคนที่บุรีรัมย์ได้ยังไงเพราะคนบุรีรัมย์อพยพถึงขนาดตั้งศูนย์อพยพ
นั่นนะ
คุณจะตอบคำถามสุรินทร์ได้ยังไงเพราะคนสุรินทร์เจอมรสุมจากความขัดแย้ง และทหารปกป้องชีวิตเขาไว้ คุณจะตอบที่ศรีสะเกษอุบลราชธานียังไง
นครพนมมุกดาหาร
อันนี้คือประเด็นใหญ่ที่ บรรดาพรรคส้ม
ครับ
ต้องกลับไปขบคิดครับ การตั้งเป้าหมาย250ไม่ง่ายครับ เพราะเป้าหมายศึกใหญ่รอบนี้แต่ละพรรคตั้งเป้าไว้ขนาดนี้พี่วี
ไอ้นี้คิดว่าโอกาสเป็นไปได้ โอกาสณวันนี้ที่มีความเป็นไปได้หลังจากแต่ละพรรคตั้งเป้าเมื่อส้มเนี่ยตั้งไว้250 ภูมิใจไทยก็170ใช่ไหมเพื่อไทยก็200นะอะไรนี้นะกล้าทำก็
ครับ
โอกาสที่ประชาชนจะได้เนี่ย150 บวกลบ10เนี่ยเป็นไปได้มาก
บวกลบ เป็นไปได้มากครับ
ภูมิใจไทย130บวกลบ10เป็นไปได้มากนะฮะเพื่อไทย100บวกลบ10เป็นไปได้มาก
เป็นไปได้สูงครับ เป็นไปได้มากครับ
หลังจากก่อนอันนี้ที่อาจารย์เชนยังไม่มาเนี่ยเขามีโอกาสต่ำ 100แต่ถึงตอนนี้
ต่ำร้อยครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าขึ้นหลักร้อยละ
ขึ้นหลักหนึ่งหลักมีหลักหนึ่งหนึ่งหนึ่งนำหน้าแล้วนะกล้าทำก็ถ้าได้30ได้25 30 30 คือถ้า30เป็นตัวเลขที่ดีมาก
ก็เป็นเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอน
กับโอกาสของกล้าทำเช่นเดียวประชาธิปัตย์ถ้าได้25 30เนี่ย
ก็ถือว่าสำเร็จครับ
ดีสุดๆคือดีสุดๆในยุคประชาธิปัตย์ที่ไม่มีสสเขตมากนะ
ทำไม ถึง30ที่ประชาธิปัตย์กระแสประชาธิปัตย์ในภาคใต้ ไปจังหวัดไหนตอนนี้ คืนกลับมาครับกระแส
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ของคนใต้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหน้านี้เหวี่ยงออกไปรวมไทยสร้างชาติและเหวี่ยงออกไปพรรคประชาชน
หัวใจสำคัญคือประชาธิปัตย์ที่มีกระแสดีจะฝ่าพายุกระสุนได้หรือไม่ เป้าแค่ได้ 25 เท่าเดิมถือว่าสุดยอดของประชาธิปัตย์ในยามนี้ก็ว่าได้ฮะนี่คือกลยุทธ์สำคัญสำคัญที่ให้เห็นว่าส้มที่เดินผสมกับเทคโนแครตนั้นเป้าหมายจริงๆหรือว่าเขาแก้จุดอ่อนอย่างที่เขาวาดหวังได้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนซึ่งต้องแลกกับความไม่พอใจบางส่วนของคนดั้งเดิมในพรรคที่อยู่กันตั้งแต่อนาคตใหม่มาก้าวไกลและมาประชาชน
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ